สวัสดีค่ะ ดารา Gossip มาแล้วค่ะ งดงามแพนเค้กและสารวัตรหมี เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชเพื่อเป็นมงคลสมรส ยิ่งใกล้เข้าวันแต่งงานก็มีเรื่องราวดีๆเข้ามาทุกวันเลยล่ะค่ะสำหรับว่าที่เจ้าสาวอย่างแพนเค้กเขมนิจจามิกร ที่จะควงคู่ว่าที่เจ้าบ่าวสารวัตรหมีพลตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์แต่งงานในวันที่ 10 มิถุนายนนี้แล้ว ซึ่งช่วงนี้ก็จะเห็นแพนเค้กและพี่หมีพากันแจกการ์ดงานแต่งงานกันแล้วและล่าสุดก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์ที่สำคัญ ซึ่งเป็นวันที่ดีเป็นวันมงคลชีวิตมาก เมื่อแพนเค้กที่ควงสารวัตรหมี ได้ควงคู่กันไปเข้าเฝ้าสักการะ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช เพื่อขอรับประทานพรและประทานพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันมงคลสมรส และวันคล้ายวันเกิดของแพนเค้กตามที่แพนเค้กได้โพสต์ข้อความไว้ว่าเข้าเฝ้าสักการะสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช เพื่อขอรับประทานพร และพระพุทธมนต์เนื่องในวันมงคลสมรสและวันคล้ายวันเกิด เพื่อความเป็นสิริมงคลสืบไป #เรื่องราวดีๆของแพนหมี #แพนหมี The Simplify เรียกว่าสวยหล่อเหมาะสมกันมากๆค่ะ โดยเฉพาะแพนเค้กที่สวมชุดไทยช่างงดงามมากๆในทุกช็อตเลยจริงๆซึ่งทั้งคู่จะสวยหล่อกันขนาดไหนนั้น ไปรับชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณภาพจากอินสตาแกรม @เขมนิจ และเรียบเรียงข่าวจากสนุกค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวดารา Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ